เราก็เท่ซะด้วยอ่ะใช่ทีนี้ก็ อย่างนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยบางทีแบบไปเจอสาวสวยๆมากรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยเธอจะเผลอใจบ้างไหมอะไรเงี้ยเขาก็มีถามเรา แต่เราก็บอกว่าไม่เราไม่สนใจอยู่แล้ว เธอทำให้ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้สวยน้อยลง